มาแล้วครับรอบแรกครับทีมงานรอบแรก โอ้นี่วิ่งหรือเดินครับเนี่ย โอ้โหสบายจริงครับ รอบแรกครับโอ้โห แหมบอกชวนคุยไหมผมคุยได้เลยเนี่ย วิ่งได้คุยได้หน่อยไหมครับ โอ้น้องแม่อืดครับช่วงนี้เข้ารอบแปดอืดวะเหรอ รอบเก้าแล้ว ช่วงขึ้นเนินครับ ยิงโกยังพิ้วครับ สมาธิยังดีครับ เฮ้ย โอ้โห บอกห้ามชวนคุยของน้องแม่บอก มาดูคุณชายมาโชว์บ้างครับอ้าวอ้าวอ้าวเป็นงั้นไปครับ นี่นี่ อันนี้ของถนัดครับวิ่งไม่ถนัดครับ นี่ show off ครับ show off สวัสดีครับวันนี้เรามาที่ จังหวัดน่านนะครับอำเภอปัวนะครับ ก็เย็นแล้วนะจะหาที่วิ่งกันครับ ก็เก็บภาพบรรยากาศตรงที่ ศักดิ์สยามบ้านปลาครับ สินเชื่อเพื่อสังคมครับเผื่อใครสนใจต้องการใช้เงินครับตรงนี้ก็ตลาดบ้านปลาครับ ตรงวัดนะครับ ก็จะหาที่วิ่งกันตอนนี้ก็เวลา ห้าโมงจะครึ่งแล้วครับสิบหกละ มากับทีมงานนั้นเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศกันนะครับว่าที่จังหวัด น่านอำเภอปัวมีที่วิ่งที่ไหนครับเผื่อใครมาเที่ยวที่ท่องเที่ยวเยอะครับช่วงนี้คนมาเที่ยวก็ ก็ไม่ค่อยเยอะแต่บรรยากาศดีฝนตกหมอกเยอะครับช่วงนี้ หมอกบนเขาเยอะมาก ดูบรรยากาศ มาทักทายโปรหัวลากวิ่งหัว หัวลากโปรครับบิงโกโชว์รองเท้ากันยี่ห้อนะครับ
ไนกี้ครับ
ฮะ
ไนกี้ครับ
เอา present หน่อย รุ่นอะไรครับ
ไนกี้ React
React
ครับ
อันนี้รองเท้าใหม่ครับ บอกว่าสิบโล นี่ ดูรองเท้าสวยครับ คาร์บอนคาร์บอนอ่ะ
ไม่ใช่ครับ
อ้าวไม่ใช่คาร์บอนอ่ะ
เป็นรองเท้าสาย support
อ๋อนี่ดูหนาครับเออ
โค้งเขาจะดี
บิงโกครับอ่ะเดี๋ยวเรารอขาโปรนะครับใส่รองเท้า เดี๋ยวพาไปชมที่วิ่งกันครับ อ๋อตอนนี้เราจะรถยนต์นะครับ รู้สึกว่าสายวิ่งไม่อยากจะเดินบอก บอกเมื่อย เออ โอเคครับ นั่งรถกันนั่งรถบอกว่าไปอีกประมาณโลนะครับที่สนาม สนามอะไรนะ มันเป็นอะไรลานวิ่งอะไรสนามสาธารณะ
สนามสา สาธารณะ
อำเภอปัวนะครับ เดี๋ยวพาไปดูวิ่งกันครับ อันนี้ก็บรรยากาศแถวบ้านกลางอำเภอปัว อ้าวมาถึงแล้วนะครับ สวนสาธารณะอำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับ อ่างเก็บน้ำ ชื่ออะไรวะ เดี๋ยวค่อยไปอ่านดูชื่อข้างในนะ อันนี้ก็เป็นอ่างเก็บน้ำนะสวนสาธารณะอ่างเก็บน้ำรอสอสองร้อยนะครับ อ่ะเราก็มาถึงแล้วครับวิ่งสักนิดหน่อย บอกวันนี้น้องบิงโกจะวิ่งสัก กิโล
นี่ห้าโลครับ
โอ้ยยี่สิบห้าโล
ห้า
โอ้
สบายสบาย
ยี่สิบห้าโลครับสบายสบาย อ่ะ มาถึงกันแล้วครับสถานที่วิ่งครับ นี่สวนสาธารณะอ่างเก็บน้ำรอสอสองร้อยครับเทศบาล ตำบลปัวจังหวัดน่าน
น้ำอยู่นี่
เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์โปร ช่วงนี้รู้สึกโปรจะไม่สดชื่นแล้วครับ โปรตาปลือแล้วครับ สายแบกครับ
โอ้
กิโลเดียวครับวันนี้ครับ
หกโล
เฮ้ย
สิบรอบ
คนนี้ห้าโลเอาหกโลเหรอเออ
วิ่งขึ้นเนิน
ผมขอสามโลพอครับเดี๋ยวน้องแม่จะแบก นี่ดูรองเท้ารองเท้า
ด้วย จะวิ่ง
ฮิวโก้
โฮก้า
อ๋อโฮก้า
สึกมาแล้ว
เออ
ใครมีกระเป๋าบ้างอะ
ก็มากับทีมงานนะครับหาที่วิ่ง ทั่วราชอาณาจักรนะครับ Run Tour Thai นะครับติดตามช่องได้นะครับ วันนี้เรามาโซนเหนือปัวบรรยากาศดีครับ อันนี้ก็รีสอร์ท อู่แก้ว ใครมาเที่ยวก็หาที่วิ่งแล้วก็ที่นอน รีสอร์ทได้ อ่ะอันนี้ก็ยืดฮะ มีอะไร
มีเป็ดมีห่านด้วย
มีเป็ดด้วยนี่จะหาดูเป็ด
ปั่นเป็ดเหรอ
อันนี้มาวิ่งครับวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศเล่นสเวฟอ่ะไม่ใช่เซิร์ฟ
เซิร์ฟสเก็ตไม่เล่นละ
เดี๋ยวพาดูบรรยากาศการวิ่งครับ ช่วงนี้ก็พาชม รอบๆบรรยากาศสวนสาธารณะที่ที่อำเภอปัว ก็บรรยากาศดีครับเป็นอ่างเก็บน้ำครับ วิ่งหนึ่งรอบก็ประมาณ หกร้อยเมตรนะครับโลนั้นก็น่าจะสองรอบครับก็จะมีขึ้นเนินหน่อยครับมันก็จะ เหนื่อยๆนิดนึงก็ดูบรรยากาศ คนก็เยอะใช้ได้เหมือนกันครับ ดูบรรยากาศนะครับเผื่อใครสนใจมาออกกำลังกายกัน โอ้มีที่เล่นที่ออกกำลังกายด้วยนี่ นี่โอ้รถสวยซูซูกิ อันนี้ก็คือบริเวณนะครับอ่างเก็บน้ำให้ดูอีกครั้งนะ บรรยากาศดีช่วงนี้ครับฝนตก เขียวชอุ่ม นี่บรรยากาศดีครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูเป็ดกันถ่ายคลิปเป็ดกัน โอ้ บิงโกวิ่งนะครับ เนี่ยน้องแม่ฝั่งโน้นครับ เฮ้ย สบายดีไหม เราดูเป็ดกันดูพี่เป็ดกัน ชื่ออะไรบ้างนี่ครับน้องเป็ด นี่สวัสดีครับ เอ้ยไม่กลัวคนด้วยฮะ เอ้นี่มีพี่ขาวพี่ดำ เฮ้ยนี่หล่อเลยเว้ย เอ้ไม่กลัวคนด้วย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัวโอ้เยอะเลยครับ เออ น่ารักน่ารัก ถ่ายกับพี่เป็ดกัน เออโอเคน่ารักมีเป็ดด้วยไม่อายไม่กลัวคนบาย ทีมงานเริ่มวิ่งแล้วไปโน่นแล้วทีมงาน โน่นครับเดี๋ยวเราเดินยืดเส้นกัน เดี๋ยวตามทีมงานนะครับเดี๋ยวทำคลิปสั้นๆให้ดู ก็ใครสนใจไปวิ่งที่ อำเภอปัวจังหวัดน่าน ก็มาวิ่งกันนะครับเผื่อมาเที่ยว กันแล้วก็แวะมาวิ่งกันที่สวนสาธารณะ โอเคครับเดี๋ยวพาดูบรรยากาศการวิ่งครับ ทีมงานมาแล้วครับไปฟังทีมงานวิ่งได้หนึ่งรอบครับอยู่ฝั่งโน้นครับ วิ่งใจเย็นมากช้า โอ้โหเหมือนไม่ speed เลย โอ้ใจเย็นมากครับ ทีมงานเรา รถก็เยอะเหมือนกันเนาะเส้นผ่าน ระวังรถหน่อยนะครับ โอ้รถมันเป็นเส้นผ่านเส้นผ่านรถเยอะ มาแล้วครับรอบแรกครับทีมงานรอบแรก โอ้นี่วิ่งหรือเดินครับเนี่ย โอ้โหสบายจริงครับ รอบแรกครับโอ้โห น้องแม่เดินย่องๆเลยวะโอ้โห โอ้โหวิ่งครับไป เราก็ตามครับ น้องแมวในสุขภาพครับ รถเยอะเหมือนกันเนาะ มีทางผ่านรถเยอะระวังรถนิดนึง
วิ่งไวจัง
สร้างภาพไป น้องแมว น้องแมวบอกใจเย็นครับ บิงโกวันนี้ลด ความเร็วลงเพื่อทีมงานครับ โอ้โหย่องย่องย่อง รองเท้าใหม่นะครับ โอ้สายนี่แรงยิงคน พวก windsurf เนี่ย โอ้โหดูเสื้อก่อน เฮ้ย นี่ รอบแรกครับ อันนี้เป็นรีสอร์ทเนาะมีทางขึ้น ขึ้นขวาเลยเหรอ ดูบรรยากาศ ขึ้นนี่แหละเหรอ อ๋อนี่รีสอร์ทเคยไปพักอยู่รีสอร์ทแล้วนะลืมชื่อ อูบแก้วอูบแก้ว อูบแก้วรีสอร์ท อันนี้จะขึ้น เขาเรียกว่าเนินอะไรนะ เนินมรณะ <laughs> เนินท้าใจครับนี่เนิน บอกไม่ฟิตที่เป็นตะคริวเลยครับ โอ้น้องโอ้ยได้เหงื่อแล้วมาทันไรแป๊บเดียว เออสุดยอด โอ้น้องเบนฟิตจังวะ น้องแม่เราโอ้ปิดท้ายครับ รถเยอะเหมือนกันโอ้โหอันนี้ขึ้นเนินครับมีเนินทดสอบใจด้วย สองรอบโล ถึงไหมเนี่ยสองรอบโล เบงกอลออกเส้นใหญ่ครับเส้นใหญ่ลงรถ ไม่ไป ไปดิ <laughs> โอ้โหไม่ยอมให้บิงโกไปคนเดียวด้วย โอ้ยได้ยินเสียงหายใจน้องแม่ขึ้นแล้วป่ะ เออ รอบแรกดูบรรยากาศ โอ้วิว ในช่วงลงเขาครับ
ตอนลงนี่ต้องช้าๆนะครับ save หัวเข่า
อ๋อ
save หัวเข่า
เดี๋ยว โอ้บรรยากาศแล้ว โอ้บรรยากาศดี บรรยากาศดีครับ ในช่วงลงเขาอะ ฝั่งนี้คงไม่มีรถมั้ง เอามีเหรอ รถเยอะอยู่ระวัง
ดูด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 ตามมาดูดดูด
เนี่ยสักหัวล่างหัวล่าง
เดี๋ยวตามเอง
หัวล่างหัวล่าง
เอาสามรอบพอ
<laughs> สามโลสามรอบ เฮ้ยสามรอบน้อยไป เออ
คนละโลแล้วกัน
เออ อ่ะชมบรรยากาศหนึ่งรอบ เออ เดี๋ยวทักทายเพื่อนอ่ะ <coughs> นี่ ให้อยู่นี่ตัวเดียว อ่ะ
เดี๋ยวจะหาว่าเราเล่น
หนึ่งรอบ เออ นี่ แม่สายแรงครับ เลดรันเนอร์ เบนเทน เออ อ่ะหนึ่งรอบ ขอดูบรรยากาศหนึ่งรอบ เบนเทนไปแล้วครับ คือ โอ้ วันนี้บอกลด speed ลงมาเยอะเลยว่ะ ดูเป็ดพี่เป็ด อ่ะโอเคครับพาชมหนึ่งรอบครับ ดูบรรยากาศ ดูน้องๆนะ โอ้โหหัวลากเร่งแล้ววะ หัวลากเร่งแล้วครับ อ่ะรอบสองครับ โอเค โอ้โหแน่นอนหัวลากผมขึ้นเนินรอบสองครับ โอ้บิงโก ไม่ใช่เบนเทนขึ้นรอบสามแล้ว คือแรงจริงว่ะ รอบสองผมแต่รอบสามครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
วิธีการขึ้นเนินซอยเท้าให้ดีขึ้น
เหรอ
แต่ความเร็วเท่าเดิม
จริงเปล่า
ครับตอนลงเนินก็
เอาหน้าลงก่อน
ก้าวยาวก้าว ก้าวยาวขึ้น แต่รอบขาให้ช้าลง
นี่
เออนี่
เวลาขึ้นเขาต้องหลังค่อมหน่อยไหม
ไม่ครับต้องเอ็นตัวไปข้างหน้า
เฮ้ย
หลังค่อมใช่
โปรครับโปรครับโปร
ปวดขาแล้วเนี่ย ลดแรง ลดแรงได้
แหม่เบนเทนเร็วยังครับโอ้รอบสามขึ้นอื่นแล้วครับ
เอาแล้วอึดขึ้นเลย
เออเหรอ โอ้โหลุงเบนหัวลากผมเริ่มหยุดแล้วครับ โอ้รอบสี่ ขึ้นเขารอบเดียวอื่นแล้ว โอ้ เริ่มเหนื่อย
พอละ
พอแล้ว หัวลากผมโอ้โห โอ้ แหล่งต้นนี่หว่ากระต่ายนี่หว่า
ไปหาแล้ว
เหรอ น้องเบนบอกสามรอบสี่รอบพอละ ช่วงลงครับลงเขา ลงเขาเจ็บเข่าเนี่ย อ่ะช่วงนี้เขารอบสามรอบสี่ โอ้ย หัวหน้าเบิร์ดมาครับ ซุ่มมาคนเดียวครับ เฮ้ย ดูรองเท้าเขาใหม่วะเงี้ย เฮ้ย ช่วงนี้เปลี่ยนหัวลากใหม่ครับ ซุปเปอร์เมย์นะครับ บิงโกบิง เอาละเบนเทนไปแล้วครับหนึ่งคน
พอแล้วอะ
หัวลากแม่ครับช่วงนี้ ได้แล้วสองโล ตอนนี้เปลี่ยนหัวลากเป็นผมครับ โอ้แม่ลงไปที่สามครับช่วงนี้ เปลี่ยนกันลากมันจักรยานแล้ว เฮ้ย หัวลากลง เอาวิ่งต่อไป ตอนนี้ประมาณจะ สามโลแล้ว เอาสักห้าโลพอ โอ้โหน้องแม่มาแล้วครับ ขึ้นเนินมาแล้ว หัวลากมาลงมาแล้วครับช่วงนี้ ให้บิงโกขึ้นแทนครับ <laughs> แม่บอกชวนคุยไหมผมคุยได้เลยเนี่ย วิ่งได้คุยได้หน่อยไหมครับ อ่า วิ่งหัวลากใหม่ครับ สุขภาพดีไม่มีขายครับคุณชายครับ ตอนนี้สี่โลแล้ว ตอนนี้ได้สี่โลครับ
สุดยอดเลยว่ะ
ทีมงานตามมาครับ
ไปไหนสองคนนั้นนะ
กำลังตามก้นมา ช่วงนี้เปลี่ยนหัวลากใหม่ เพิ่งมาใหม่ครับรอบสอง ขึ้นเขาครับ รอบสี่โลครับ น้องแม่เร็วๆ โหน้องแม่อืดครับช่วงนี้เข้ารอบแปดอืดวะเหรอ รอบเก้าแล้ว ช่วงขึ้นเนินครับ บิงโกยังพิ้วครับ สมาธิยังดีครับ เฮ้ย โอ้โห บอกห้ามชวนคุยของน้องแม่บอก โอ้ดูหัวล่างครับ
พอแล้วเนี่ยห้าโลแล้ว
ห้าแล้วเหรอ ผมสี่จุดเก้าน้องแม่ห้า ผมขออีกรอบนะขอละ เอ้า โอ้หัวลากผม อุตส่าห์ตั้งใจวิ่งก็ไม่พูดเนี่ย ผมพูดไปด้วยฮะ ห้าโลอีกรอบนึงผมก็พอละ บิงโกบอกเอาหกเอา บิงโกขอสิบครับ โอเคครับวิ่งต่อไป อีกรอบนึง ตอนนี้ครบห้าโลแล้วครับ น้องแม่ไปแล้วหนึ่ง น้องเบนตอนนี้เหลือสองคนครับ บิงโกบอกจะขออีกสัก สองโลเหรอ
พอแล้ว
เอาเหรอ บิงโกบอกห้าโลเหมือนกันเฮ้ย มันขึ้นตรงเขาได้หกเหรอ
เดี๋ยวเอาอีกสามร้อยเมตร
โอเค
พอดี
บิงโกบอกหกครับผม ผมห้า พอละ ห้าโล เบาๆครับ อีกนิดหน่อยครับขึ้นเขา รอบนี้ก็พอ โอเคครับได้ห้าโลแล้ว ก็ใครสนใจไปวิ่งก็ มีทั้งทางเลียบทางขึ้นทางลงครับ ที่สวนสาธารณะ อำเภอปัวจังหวัดน่านครับ อันนี้ก็พาทีมงานวิ่งครับ ได้ประมาณห้ารอบหกรอบไม่ใช่ห้าห้าโลหกโล เหนื่อยจนมึนละ โอเคได้แรง มาคุณชายเบิร์ตตามมาครับ วิ่งโปนั่นละ จากวิ่งเสร็จครับเรามาโชว์ของถนัดกันครับนี่คลายเส้นครับ นี่
แคบไปหน่อย
โอ้ตาลายตาลาย นี่โชว์โชว์โชว์ นี่นี่ อันนี้ของถนัดครับวิ่งไม่ถนัดครับ
ได้
นี่ show off ครับ show off นี่มีลานเล่นแล้วมี คุณชายเบิร์ดมาแล้วครับ สัมภาษณ์คุณชายเบิร์ดนะครับ
โอ้ยขาอ่อน
ได้กี่รอบครับคุณชายได้กี่รอบครับ สามเฮ้ยน้ำหนักลดสัมภาษณ์โปรแล้วดีกว่า วันนี้พอใจไหมครับ
เหนื่อยครับ
ง่าย
พอใจ
หัวลากผมวันนี้ห้าโลเฮ้ยหกเหรอ
ห้า
อ๋อห้าพอครับ
เมื่อวานหกแล้ว
เฮ้ย
มึงเล่น มึงเล่นกับกูเล่นคนละอย่างกันเลยอะ
เบาๆนะ นี่ มาดู slow motion นี่
สามร้อยหกสิบนาทีนะ
อ่ะไปดูบรรยากาศนะน้องเล่นแบด ดูลาน โอเคครับ อ่ะมาดูคุณชายมาโชว์บ้างครับอ้าว อ้าวอ้าวเป็นงานไปครับ อ่ะเป็นไงครับบิงโกเป็นไงครับหกรอบหกโลเอ้ยไม่ใช่หกโลเป็นไงครับ อ๋อ บอกว่าจะสิบโลอ่ะน้องแม่บอก ไม่ได้เลย
เข่า
มีขึ้นเขาลงเขาเสียวๆเขานะ ดูโปรนี่
ได้ไหม เล่นบอลโรงเรียน
นี่ โอเค เฮ้ยไปเล่นในวัดนะ โอเคครับ โอเคครับก็พาดูบรรยากาศนะครับ ก็จะเกือบจบคลิปนี้นะครับ
สแนปไปหนึ่งที
ดูบรรยากาศอีกครั้งอ้าว โอ้ยโชว์ก้าวนะครับ ก็วิ่งเสร็จแล้วครับก็มาผ่อนคลายยืดเส้น ก็จะกลับแล้วครับจบทริปนี้
เปียกอะ
ใครสนใจก็มาวิ่งได้นะครับที่อำเภอปัวจังหวัดน่านครับ เริ่มน้ำปลาง อ่าน้องแม่จบปิดทริปหน่อย
เปียกกันนะพี่ล้อ
ฝากสับตะไคร้หน่อย
เมื่อกี้เกือบ
ช่วยกดไลค์
ทิ่มแล้วนะ
กดแชร์ และ subscribe ด้วยนะครับ ช่อง
<laughs>
Superbadboy
เออ
แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
โอเคครับเฮ้ย โอเคครับสวัสดีครับกับคลิปนี้ครับ บรรยากาศครับก่อนถึงโอเค
To be satisfied.